โครงการแก้ไขปัญหาความยากจนบ้านกระบกเตี้ย โครงการแก้ไขปัญหาความยากจนได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลา ยี่สิบ ปี ผลลัพธ์จากการดำเนินงานโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนพบว่า มีทั้งหมู่บ้านที่บริหารจัดการเงินทุนโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน ประสบความสำเร็จ และหมู่บ้านที่มีปัญหา ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถในการบริหารจัดการของคณะกรรมการ และความรู้ความเข้าใจของสมาชิกในหมู่บ้าน ที่มีต่อโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนเป็นประการสำคัญ และมีหลายหมู่บ้านที่ประสบกับปัญหาดังกล่าว และมีหลายๆหมู่บ้านที่ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของโครงการ เช่นหมู่บ้านกระบกเตี้ย ตำบลท่ากระดาน อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งเป็นหมู่บ้านหนึ่งที่เคยประสบปัญหาหนี้สูญ แต่ด้วยความสามารถในการบริหารจัดการของคณะกรรมการ การปรับเปลี่ยนวิธีการบริหารจัดการใหม่ ให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาที่เกิดขึ้น ทำให้สามารถจัดการกับปัญหาหนี้สูญได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถหมุนเวียนเงินทุน ให้ครัวเรือนยากจนอื่นๆ ได้มีโอกาสยืมเงินไปลงทุนประกอบอาชีพครบทุกครัวเรือน โครงการแก้ไขปัญหาความยากจนบ้านกระบกเตี้ย ได้คณะกรรมการการบริหารกองทุน แก้ไขปัญหาความยากจน มาจากการเลือกโดยเวทีประชาคม ซึ่งฉันทามติจากเวทีประชาคม ให้ผู้ใหญ่บ้านกระบกเตี้ย เป็นประธานกองทุน โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน ในด้านการบริหารจัดการกองทุน การวางแผน มีการประสานข้อมูลกับกองทุนต่างๆในหมู่บ้าน เพื่อให้รู้ถึงสภาพทางการเงินของสมาชิกครัวเรือนยากจน โดยมีการประชุมสมาชิกทุกวันที่ ห้า ของเดือน ต่อจากการประชุมลูกบ้าน ชี้แจงข้อราชการ การจัดองค์กรกองทุน โครงการแก้ไขปัญหาความยากจนบ้านกระบกเตี้ย ใช้ศาลากลางบ้านเป็นสถานที่ทำการกองทุน คณะกรรมการมี สิบเอ็ด คน โดยตำแหน่งสำคัญสำคัญจะมีตำแหน่งผู้ช่วยเพิ่มอีกหนึ่งคน มีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบของกรรมการตามบทบาทหน้าที่ และแบ่งความรับผิดชอบในการติดตามกรรมการหนึ่งคน รับผิดชอบหนึ่งคุ้มในละแวกบ้านของตน กรรมการจะอยู่ในวาระสี่ปี โดยใช้เวทีประชาคมเป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาทุกเรื่องของหมู่บ้าน เน้นความเท่าเทียมกันในการรับรู้ข่าวสาร กระบวนการดำเนินงาน การพิจารณาเงินกู้ยืมจากบัญชีครัวเรือนเป้าหมาย ระยะเวลายืมเงิน หนึ่ง ปี เงินยืมพิจารณาจากความเป็นไปได้และความเหมาะสมของโครงการ เน้นความทั่วถึงของครัวเรือนเป็นเป้าหมาย กระบวนการการเบิกจ่ายและรับคืนโดยธนาคาร การจ่ายเงินใช้วิธีการโอนเข้าบัญชีครัวเรือน การจูงใจใช้วิธีการให้รางวัลสมาชิกที่มีวินัยทางการเงิน มีประวัติคืนเงินตรงเวลา สม่ำเสมอ โดยได้เงินยืมเพิ่มขึ้น โดยมีคำขวัญจูงใจให้ติดประชาสัมพันธ์ไว้ที่ทำการกองทุนว่า คืนไวได้ไว การควบคุม ใช้วิธีการประชาสัมพันธ์ ผ่านการประชุมทุกเดือน มีการจัดทำบัญชีคุม และมีการทำสัญญายืมเงิน โดยมีผู้ค้ำประกันจำนวนสองคนที่เป็นสมาชิกครัวเรือนยากจนด้วยกัน มีการออกเยี่ยมเยือนครัวเรือนเป้าหมายโดยคณะกรรมการ มีการรายงานผลการดำเนินงานปีละสองครั้ง และรายงานในที่ประชุมอำเภอเดือนละหนึ่งครั้ง
เดิมทีผมปลูกมันอยู่ในพื้นที่แค่ห้าไร่เองตอนนี้ปลูกอยู่สามสิบกว่าไร่แล้วครับอยากให้มีเพิ่มขึ้นอีกครับเพราะว่าชาวบ้านจะได้กู้ในยอดเพิ่มขึ้นหน่อยแล้วจะได้มีเงินทุนหมุนเวียนนะครับ
ปัจจุบัน ครัวเรือนส่วนใหญ่มีคุณภาพชีวิตดีขึ้น คิดเป็นร้อยละ หกสิบสามจุดห้าแปด ของครัวเรือนยากจนทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ครัวเรือน และสมาชิกครัวเรือนยากจน ได้รับการยืมเงินอย่างทั่วถึง มีรายได้เพิ่มขึ้นผ่านเกณฑ์จปฐทุกครัวเรือน จนปัจจุบัน ครัวเรือนยากจนมีอาชีพ มีรายได้ที่มั่นคง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น